การครั้งหนึ่งมีนกตัวเล็กชื่อ น้อยจิ๋ว ถึงตัวจะเล็กแต่มันใจดีและมีเมตตา น้อยจิ๋วชอบช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ในป่าเสมอ วันหนึ่งลูกกระรอกตกจากต้นไม้ น้อยจิ๋วบินไปเรียกพวกกระรอกมาช่วยอย่างไม่ลังเล สัตว์ทั้งป่าชื่นชมในน้ำใจของมัน แต่ในอีกมุมหนึ่งของป่า มีเหยี่ยวตัวหนึ่งชื่อ เหยี่ยวคม มันเจ้าเล่ห์และมักแสร้งทำเป็นผู้หวังดี เมื่อใครเผลอมันก็ขโมยหรือทำร้ายทันที วันหนึ่งเหยี่ยวคมแกล้งทำบาดเจ็บ เมื่อลูกกวางเข้าไปช่วยมันกลับจู่โจมใส่ สัตว์เริ่มกลัวแต่ไม่กล้าโต้แย้ง จนกระทั่งฤดูแล้งมาถึง ไฟป่าเริ่มลามเข้ามาอย่างรวดเร็ว สัตว์ต่างๆหนีกันอลหม่าน เหยี่ยวคมพยายามบินหนีแต่ติดอยู่ในกิ่งไม้ ไม่มีใครกล้าช่วยมันเลย แต่น้อยจิ๋วกลับบินกลับไปช่วยมันอย่างกล้าหาญ แม้รู้ว่าเหยี่ยวเคยทำไม่ดีก็ตาม เหยี่ยวรอดแต่มันบินจากไปเงียบเงียบ วันหนึ่งมันถลาลงไปรังพญาอินทรี และพญาอินทรีก็จับมันไว้เพราะรู้ถึงความชั่วของมัน สัตว์ทั้งป่ายืนยันความผิด เหยี่ยวคมถูกไล่ออกจากป่าตลอดชีวิต และน้อยจิ๋วก็ยังเป็นที่รักของทุกคน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ความดีจะคุ้มครองเราเสมอ